ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดนางตะเคียนนะฮะและที่เบื้องหลังผมนี้นะก็คือแม่ใหญ่นะฮะยักษินีใจดีนะฮะใครที่อยากได้ลูกใครอยากขอลูกใครอยากขอความสำเร็จใครอยากขอพรในเรื่องใดๆเดี๋ยวเรามาขอพรจากแม่ใหญ่นะฮะยักษินีใจดีที่วัดนางตะเคียนแห่งนี้กันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องดีกว่านะฮะ ครับตอนนี้นะฮะที่เบื้องหน้าเรานะฮะก็คือแม่ใหญ่นะฮะก็คือยักษินีใจดีนะฮะ แม่ใจดีมากๆแล้วใครที่อยากได้ลูกนะฮะขอพรขอเรื่องลูกนะฮะให้สมหวังสมปรารถนาในทุกประการนะฮะ อย่าลืมนะฮะที่นี่คือวัดนางตะเคียนนะฮะ ใครที่อยากได้ลูกก็มาขอลูกจากแม่ใหญ่ใจดีที่นี่กัน องค์ตรงกลางนะคือท้าวเวสสุวรรณพรหมนะฮะหรือท้าวพรหมเวสสุวรรณนะฮะ แล้วก็มีอีกหลายๆองค์นะฮะที่วัดนางตะเคียนแห่งนี้นะฮะเชิญชวนนะฮะท่านผู้ชมนะฮะมาไหว้ขอพรจากแม่ใหญ่นะฮะยักษินีใจดีตนนี้นะฮะดูสิฮะหน้าท่าน